ผมรู้สึกว่าหมากล้อมเนี่ยก็มีส่วนที่ว่าใกล้เคียงกับการวาดรูปนะในเรื่องของว่าการวาดรูปเนี่ยคือการที่เรา เอาเส้นเข้าไปล้อมพื้นที่ในกระดาษเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ต้องการนะส่วนหมากล้อมเนี่ยคือการเอาตัวหมากไปวางบนกระดานเพื่อให้เกิดพื้นที่ที่ต้องการเหมือนกันผมเลยคิดว่ามันมีจุดเหมือนร่วมกัน ผมก็คิดเลยว่าเป็นสาเหตุทำให้ว่า ผมมาสามารถเล่นหมากล้อมได้ทั้งที่ว่าไม่เคยมีใครสอนมาก่อนผมก็คิดว่ามีส่วนที่ใกล้เคียงกันแล้วก็ไม่ได้ไปให้ใครสอนด้วยนะหัดเล่นเองหัดเล่นเองโดยการศึกษาจากตำราที่ในห้องสมุดเขามีให้นะ
สวัสดีค่ะ รายการ Artshows By KURplus EP นี้ เราพาทุกคนมาอยู่กันที่ Artshtep ราชเทวีค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาร่วมพูดคุยทำความรู้จักกับคุณศิลปินวาดภาพเหมือน portrait คุณคงชลัช ลิ้มตระกูลกันนะคะ ว่าแล้วเดี๋ยวเราไปร่วมพูดคุยกับเขากันเลยค่ะตามมาเลย และตอนนี้เราก็อยู่ด้วยกันกับศิลปินคุณคงชลัช ลิ้มตระกูลกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเขากันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวอันนี้หนูขออนุญาตเรียกว่าพี่เจมส์นะคะ
ครับ
ก่อนหน้าหนูอยากทราบก่อนว่าพี่เจมส์เนี่ยเริ่มชอบงานศิลปะตั้งแต่ตอนไหนคะ
ตั้งแต่ช่วงวัยอนุบาลนะฮะก็เป็นช่วงที่แบบว่าพ่อแม่ผมแบบหย่าร้างกันฮะแล้วคุณพ่อเขาก็มีน้องสาวคนหนึ่งฮะเขาเป็นคุณอาผม เขาก็ฝากไว้ให้คุณอาเลี้ยงคุณอาเขาเป็นคนที่มีความสามารถพอจะวาดรูปได้บ้างแต่เขาเป็นคนเขียนตัวอักษรสวยเพราะว่าเขาเป็นครูฮะเขาเป็นครูสอนเด็กอะไรเงี้ยตอนแรกเราก็ไม่วาดรูปเลยเรามีแต่ให้คุณอาเขา วาดให้เราดูเราไม่วาดเลยเราจะมีแต่แบบว่าครูเขียนให้คุณอาวาดอย่างเดียวเราก็จะให้เขาจะวาดสิ่งที่เราชอบให้เราดูเราชอบไดโนเสาร์เพราะว่าตอนเด็กเนี่ย ชอบดูหนังไดโนเสาร์การ์ตูน พวกญาติไดโนเสาร์เจ้าเล่ห์อะไรอย่างเงี้ยฮะ มันมี Little Foot มันมีตัวฟันแหลมตัว Sharp Teeth นะ ผมชอบตัวฟันแหลมเพราะว่ามันดูมันเข้มแข็งแล้วมันดูมันรังแกคนอื่นได้อะไรอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าเหมือนมันเป็นปมด้อยครับเพราะว่าผมเกิดในครอบครัวที่มันแตกแยกอ่ะมันมีเลยกลายเป็นปมด้อย เราต้องการเอาอะไรบางอย่างมาทดแทนปมเราอะไรอย่างเงี้ยฮะ เราเลยชอบไดโนเสาร์พันธุ์กินเนื้อ จุดเริ่มต้นของการวาดรูปเนี่ยสิ่งแรกที่ผมวาดเลยคือวาดไดโนเสาร์พันธุ์กินเนื้อวาดไอตัวที่มันไล่กัดตัวอื่นในเรื่องอะฮะอย่างเงี้ยตอนแรกวาดไม่เป็นให้คุณอาวาดให้ดูก่อนเสร็จแล้วพอสักช่วงประถมเนี่ยเราก็เริ่มขีดเขียนเริ่มวาดเองบ้างแล้วปรากฏก็วาดได้คุณอาก็เลยปล่อยให้วาดเองเลยหลังจากนั้นคุณอาก็ไม่ได้วาดไม่ได้มาวาดนั่งวาดรูปกับเราอีกแล้วเราก็มีนั่งวาดรูปเองคนเดียวก็วาดแต่ไดโนเสาร์นี่แหละไม่ได้วาดอย่างอื่นเลยบางทีก็มีวาดสัตว์ประหลาดมั่งค่อนข้างจะชอบวาดไปทางตัวที่มันดุร้ายฮะมันเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นเพราะว่าเกิดในสภาพแวดล้อมไม่ค่อยดีเห็นพ่อแม่ทะเลาะกันเพราะเขาด่ากันด้วยคำหยาบคายแล้วก็มีทำร้ายร่างกายกันอย่างเงี้ยแล้วมันเข้ากับพวกไดโนเสาร์อะไรอย่างเงี้ยผมเลยมองว่าเวลาเห็นผู้ใหญ่ทะเลาะกันเนี่ยเหมือนเห็นไดโนเสาร์ทะเลาะกันน้องเลยรู้สึกอย่างนั้นมันเลยเป็นความชอบนะมันเลยเป็นสาเหตุทำให้เราวาดรูปแล้วความวาดรูปของเราเนี่ยมันมีผลกระทบต่อชีวิตเราพอเราเข้าไปอยู่ในโรงเรียนเนี่ยผลก็คือเราไม่ตั้งใจเรียนเวลาชั่วโมงเรียนเนี่ยครูเขาสอนอะไรเนี่ยเราไม่ยอมฟังในสิ่งที่เขาสอนเลยพอแอบนั่งวาดรูปใต้โต๊ะเอากระดาษนั่งวาดรูปอย่างเงี้ย
ก็คือแบบไม่ตั้งใจเรียนเลย
ไม่ตั้งใจเรียนไม่เรียนหนังสือแต่ว่าครูเขาก็ตำหนิเขาก็ตอบว่าเป็นคนที่ไม่ตั้งใจเรียนทำไมทำอย่างเงี้ยทำไมมานั่งวาดรูปเล่นอย่างงี้แต่ว่าครูเขาก็ไม่ทำโทษหรือว่าไม่ได้อะไรเขาเห็นว่าเป็นเด็กที่ว่าไม่เกเรฮะแค่มีปัญหาไม่ตั้งใจเรียนเท่านั้นเองแล้วมันก็เรียนหนังสือก็เรียนไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่จบแต่ไม่เคยสอบตกนะจบมาก็เกรด2เกรด3อะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่แล้วพวกวิชาการไม่ค่อยได้เกรด4เท่าไหร่นะได้ประมาณเกรด2เกรด3ผมว่าไม่ตั้งใจเรียนนะโอ้โหวิชาศิลปะได้เกรด4เพราะว่ามันขีดเขียนเราได้อยู่แล้วแล้วเราอยู่ในโรงเรียนเนี่ยเพื่อนๆเขาชอบให้เรามาวาดรูปให้เขาทำงานส่งพอวิชาศิลปะทีไรเนี่ยเวลามีงานสั่งให้ทำเนี่ยเราก็ได้มีของชอบทำเลยมีเพื่อนยกขยงมาให้เราทำวาดพวกอะไรอย่างงี้ไปไม่เคยวาดพวกภาพเหมือน portrait หรือว่าวาดภาพเหมือนจริงเลยไม่เคยวาดหุ่นนิ่งไม่เคยวาดอะไรด้วยช่วงมัธยมเนี่ยผมก็อยู่โรงเรียนสวนกุหลาบโรงเรียนสวนกุหลาบเนี่ยห้องสมุดเขาใหญ่มากเนี่ยเขามีหนังสือศิลปะดีๆเยอะมากเลยหนังสือศิลปะทั้งหนังสือประวัติศาสตร์ศิลป์หนังสือสอนวาดรูปอะไรอย่างเงี้ยพักกลางวันเนี่ยผมชอบเข้าไปห้องสมุดอะไรอย่างเงี้ยไป เห็นหนังสือศิลปะประวัติศาสตร์ศิลป์หนังสือศิลปะดีๆเข้าเห็นรูปวาดสวยๆเข้ามันเลยสนใจมันมีการวาดรูปอย่างอื่นด้วยนะนอกจากวาดการ์ตูนมันมีการวาดภาพสีน้ำมันมันมีการวาดภาพ portrait ด้วยเราศิลปินที่รู้จักแรกๆเลยที่วาดพวก portrait ก็ส่วนใหญ่จะได้ยินปากต่อปากนะคือแบบว่าเขาจะพูดศิลปินดังๆที่คนในโลกรู้จักกันดีเช่นพวกดาวินชีครับดาวินชีแวนโกะเงี้ยเรมบรันต์อย่างเงี้ยสามชื่อนี้ก็เป็นชื่อศิลปิน หลักๆที่ผมคุ้นมากเลยอยากดูงานวาดภาพเหมือนดีๆเนี่ยดูงานของเรมบรันต์ เรมบรันต์เนี่ยเจ้าแห่งการวาดภาพเหมือนเลยผมก็ดูโอ้เห็นเขาเรมบรันต์เขาเป็นศิลปินที่ชอบวาดภาพเหมือนมากแล้วก็นอกจากวาดภาพเหมือนคนอื่นเนี่ยเขาชอบวาดภาพเหมือนตัวเองสะสมเป็นคอลเลกชันด้วยเพราะเป็นการฝึกฝีมือแล้วก็เป็นการเหมือนเป็นประวัติเวลาแต่ละช่วงชีวิตของเขา เราประทับใจศิลปะแนวนี้แล้ว รู้สึกอยากวาดบ้างแต่ในโรงเรียนมัธยมเนี่ยสวนกุหลาบเขาไม่เน้นสอนวาดรูปนะชั่วโมงศิลปะเนี่ยเพราะที่ผมจำได้นะสมัยเรียนเขาไม่เคยมีให้วาดพวกหุ่นนิ่งอะไรเลยมีแต่ให้วาดอย่างมากวาดวงกลมสี่เหลี่ยมอะไรแค่นี้เองมั้งวาดลูกตาให้ลูกเดียวอะไรอย่างเงี้ย
พวกเลขาคณิตเหรอคะ
วาดพวกเลขานิดง่ายๆอะไรเงี้ยในโรงเรียนเขาก็มีหุ่นปูนตั้งนะหุ่นปูนหน้าคนตั้งของเขา ผมก็มีเขาไม่เคยมีสั่งนักเรียนให้ไปวาดเลยไม่มีเขาตั้งประดับห้องเรียนศิลปะไปอย่างนั้นแหละนั้นรุ่นสมัยผมนะการเรียนศิลปะเขาไม่เขาคือเขาปล่อยนักเรียนสบายมากใครเรียนศิลปะตกเนี่ยถือว่าแย่มากเลยเพราะว่าอาจารย์แทบจะปล่อยผ่านเลยขอแค่มาเข้าห้องแล้ววาดวาดวาดแล้วอาจารย์ก็ให้คะแนนผ่านทุกคนหมดมีแต่ว่าผมเนี่ยสนใจวาดอะไรยากๆเลิกเรียนก็เข้าไปห้องศิลปะคนเดียวไปนั่งวาดหุ่นปูนพวกเราคูณมั้งหรือว่าอะไรพวกอะไรนะพวกโสเคติสหรือว่าพวกอะไรมั้งพวกหน้ากีกๆอ่ะ แอบนั่งวาดคนเดียว วาดเสร็จแล้วก็พอไปให้ครูศิลปะเขาดูหน่อยครูเขาบอก เธอก็พอมีฝีมือนะแต่ว่าเนี่ยเธอยังมีอะไรต้องผิดอีกเยอะนะเนี่ยเธอยังไม่ค่อยรู้ว่าเรื่องหลักการหรือเรื่องอะไรอีกเลยนะตอนนั้นเราเป็นเด็กไงเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราวาดดีไม่ดียังไงเราชอบวาดรู้แต่ว่าวาดสวยก็ชอบไปอวดครู ครูเขาก็ดีใจที่เราชอบมานั่งคุยกับเขาแล้วสวนกุหลาบเนี่ยมันจะมีข้อดีมันอยู่ใกล้ๆเพาะช่างหลังเลิกเรียนสวนกุหลาบเนี่ยผมจะชอบเดินออกจากโรงเรียนเนี่ยเดินไปเพาะช่างไปเห็นพวกเพาะช่างเขาวาดกันเก่งๆมากเลยเพราะมีหอศิลป์ด้วยเปิดให้คนทั่วไปเข้าไปชมผมคิดในใจ สีน้ำมันมันเป็นยังไงอะผมไม่น่ารู้เรื่องอะไรของเขานะไม่น่าวาดได้นะเห็นเขาวาดในหลวงวาดพระเทพอย่างอาจารย์ปัญญาเพชรชูอย่างเงี้ยเป็นศิลปินดังเลยของเพาะช่างอย่างเงี้ยโหวาดสีชกน้ำมันวาดในหลวงวาดอะไรอย่างเงี้ยวาดประดับนอกมหาลัยอย่างเงี้ยเป็นนอกรั้วถ้ามีรูปวาดติดอย่างเงี้ยเพาะช่างนี่แหละเลยเป็นส่วนหนึ่งทำให้ผมชอบวาดภาพเหมือนด้วยนอกจากห้องสมุดในโรงเรียนแล้วเนี่ยใกล้ๆโรงเรียนสวนกุหลาบออกมาก็เจอเพาะช่างเลยเดินเข้าไปในหอศิลป์เพาะช่างแต่ผมก็ไม่เคยมีโอกาสได้คุยกับอาจารย์เพาะช่างคนไหนเลยก็เรียนสวนกุหลาบก็เรียนตั้งแต่ม.1 ถึงม.6 เรียนจนจบตอนจริงตอนม.3 เนี่ยกะจะลาออกนะ กะจะลาออกแล้วไม่อยากเรียนตอนมไม่อยากเรียนต่อม.4 ถึงม.6 แล้ว อยากจะไปต่อพวกสายอาชีวะอะไรอย่างเงี้ยอย่างช่างศิลป์หรือว่าสาวภาอะไรอย่างเงี้ย พวกสายวิชาชีพอะไรอย่างเงี้ยก็อยากไปต่ออย่างนั้นแต่ก็โดนที่บ้านคัดค้านอีกที่บ้านเขาไม่ส่งเสริมให้ผมเรียนศิลปะ อยากให้ผมไปทางวิชาการอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายผมก็ไม่ได้ลาออกจากม.3 ผมก็เรียนต่อจนจบม.6 สุดท้ายก็คือผมต้องอยู่กับอะไรที่ไม่ชอบไปเป็น6ปีเลยเนี่ยผมรู้สึกว่าเป็นการเสียเวลามากเลยอะเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แบบว่าเราไม่ได้ส่งเสริมให้เราชอบวาดรูปอย่างเงี้ยเราจะย้ายไป สาธิตอะไรบางอย่างให้ดูกันนะ
คือเดี๋ยวเราย้ายสถานที่สัมภาษณ์ไปที่อื่นด้วย อันนี้หนูถามต่อเลยนะคะแล้วหลังจากที่พี่เจมส์เข้ามหาลัยนี่คือได้ไปเรียนทางด้านพวกคณะศิลปะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมได้สอบเข้าไปเรียนคณะจิตรกรรมศิลปากรนะ ก็เป็นวิชาเป็นคณะที่ว่า เกี่ยวศิลปะอย่างเดียวนะ มันก็เหมือนว่าเปลี่ยนโลกของผมเลยการที่เราไปอยู่ในศิลปากรในคณะจิตรกรรมเนี่ยมันเหมือนว่าเราได้ไปอยู่ในโลกที่เราชอบแล้ว เราได้ไปอยู่ใน สังคมที่แวดล้อมด้วยผู้คนที่ว่า เก่งทางด้านศิลปะไม่ว่าการ ทำงานวาดรูปการปั้นรูปพวกคนเก่งๆต่างๆพวกมืออาชีพอะไรต่างๆเนี่ย เรารู้สึกว่าเราอยู่ในสิ่งสภาพแวดล้อมที่เราชอบแล้ว แล้วหนังเนี่ยมันก็มีผลเนี่ยที่ว่าช่วยพัฒนาเรา
อื
ก้าวกระโดดจากคนที่ทำงานศิลปะไม่ค่อยเป็นอะไรเงี้ยเราไปอยู่กับคนเก่งๆอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีอย่างเงี้ยมันมีผลช่วยพัฒนาเรา
ก็คือเราก็ได้ซึมซับจากคนที่เก่งๆในมหาลัยมาด้วย
พวกครูบาอาจารย์พวกรุ่นพี่เก่งๆอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อนๆที่จบจากช่างศิลป์เพราะว่าเราไม่ได้เรียนช่างศิลป์มาเราไม่ได้เรียนสายอาชีพมา ก็พวกเขาจะเก่งการ ทำพวกอะไรต่างๆเขาจะทำได้มากกว่าเราไม่ว่าการปั้นรูปการวาดภาพไทย การทำภาพคลิปดำสีน้ำมันอะไรเนี่ยเหมือนเขามีพื้นฐานมาก่อนแล้วเราได้ไปอยู่กับคนเก่งเนี่ยเราก็ได้เรียนรู้จากเขา
หลังจากพี่เจมเรียนจบมาแล้วพี่เจมได้ไปทำงานอะไรเกี่ยวกับทางด้านศิลปะบ้างคะ
ก็ผมจะถนัดเรื่องการชอบวาดภาพเหมือนนะฮะ ก็จะมีรับวาดภาพเหมือนมั่งแล้วก็มีเปิดรับสอนสำหรับคนที่อยากวาดภาพเหมือนมั่งคือเน้นในเรื่องวาดภาพเหมือนเพราะว่าผมถนัดวาดพวกงานเหมือน มีอยู่สองอย่างคือรับวาดกับสอน ส่วนใหญ่ทำอิสระส่วนตัวทำครอบครัว ครอบครัวเขาเป็นร้านกรอบรูปอยู่แล้วตั้งแต่สมัยผม เป็นเด็กๆแล้วเขาก็ทำงานกรอบรูปแล้วเขาก็ เอาผมนี่แหละ พอจบมาก็ทำงานอยู่ร้านเขาเลย
เห็นว่าพี่เจมไปพอแบบว่าไปประกวดเนี้ยได้รางวัลอะไรด้วยนุชวัดงานหน่อย
ก็จะมีประกวด งานสมัยตั้งแต่สมัยมัธยมจนถึงปัจจุบันที่เคยได้รางวัลเนี่ยก็มีสมัยมัธยมนะเป็นประกวดวาดภาพระบายสีในหลวงพระราชินี UBC นะอันนั้นได้รางวัลชนะเลิศตอนนั้นช่วงอยู่ประมาณม.1 ม.2 แต่เป็นแค่งานวาดภาพระบายสีวาดการระบายสีนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของการประกวดนะยังไม่ได้ถือว่าเป็นการประกวดที่ยิ่งใหญ่มากส่วนพอโตมาแล้วก็ งานประกวดใหญ่ๆที่ว่าสำคัญที่ผมเข้าร่วมก็มีประกวดวาดภาพ portrait อะไรอย่างเงี้ยฮะพวก portrait ไทยของ University Bangkok นะเข้าร่วมไปตั้งแต่ปี 2021 2022 จนมาถึงปี 2023 ก็ได้รับเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเข้าไปร่วมนิทรรศการมา3 ปีแล้ว
แล้วอันนี้คือนอกจากชอบวาดภาพเหมือนแล้วนี่ยังมีวาดสไตล์อื่นไหมคะ
มีวาดพวกจินตนาการแล้วก็วาดพวกสัตว์ประหลาดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันเหมือนมันจะหลุดไปเลยฮะจากงานวาดภาพเหมือนไปเลย
ให้พี่เจมมายกตัวอย่างวาดภาพวาดหน่อยว่างานมันยังไง
งานของผมก็จะเป็นแบบว่าสไตล์การแสดงออกเนี่ยชอบวาดแบบวาดแบบสมจริงเหมือนจริงนะฮะ อย่างนี้ก็เป็นพวกวาดเส้นด้วย พวก charcoal พวกดินสออะไรผสมกันหลายๆแบบนะ ตอนที่ผม drawing เนี่ยมันจะ เป็นแบบเส้นสบายๆอะไรเงี้ยจะไม่ fix เข้าสีน้ำมันมาก
ครับ
แล้วก็มีวาดเส้นด้วยสีอะไรอย่างเงี้ย
มีวาดสีด้วย
แต่ว่าเวลาวาดผมวาดสีน้ำมันจะวาดค่อนข้างละเอียดเช่น เราไปวาดสีน้ำมัน
อันนี้
เวลาไปวาดสีน้ำมันเนี่ย ผมจะทำงานค่อนข้างประณีตมากกว่าสีวาดเป็นวาดเส้นเห็นว่าผมจะมีพิถีพิถันในการลงสีและการเก็บรายละเอียดต่างๆสไตล์ของผมมันจะเป็นแบบว่าวาดเส้นเนี่ยจะไม่ละเอียดเท่าสีน้ำมันแต่ว่าพอเขียนละเอียดมาเขียนสีน้ำมันทีเดียวเลยต่อสีน้ำมันทีเดียวเลยอย่างเช่น การเก็บรายละเอียดพวกเส้นผม
อุ้ยละเอียดเหมือนกันนะเนี่ย
ผมจะทำมากกว่าวาดเส้นคือทำละเอียดเข้าไป
มาเป็นเส้นเลย
รูปนี้ก็ใหญ่มากเลย
อุ้ยสวยอะ
สูง2.50 เมตร ก็วาดใหญ่ประมาณคนจริงนะ
โอ้
รายละเอียดการซูมเข้าไปอย่างเงี้ย
นี่ก็จะเป็นรายละเอียดผ้า
ละเอียดมาก
ลายของผ้า
เป็นงานที่ผมทำหลังเรียนจบมาอะไร มีคนมาให้วาดอย่างเงี้ย เป็นตายายนั่งคู่กันบนบ้านไม้ทรงไทย
แล้วอันนี้ถ้าเป็นพวกราคาที่พี่เจมส์คิดยังไงอะคะ
ราคาครับผมถ้าเป็นพวกงานวาดเส้นเนี่ยผมจะคิดอยู่ประมาณแค่หลักพันแต่พอเป็นงานวาดสีน้ำมันเนี่ยผมจะคิดหลักหมื่นถึงหลักแสน
นี่อันนี้ขึ้นอยู่กับขนาดภาพด้วยไหม
ขึ้ นอยู่ว่า เราวาดถึงช่วงไหนของ ตัวคนนะฮะถ้าวาดทั้งตัวราคาก็มากกว่าอย่างเงี้ยแล้วก็ในภาพเนี่ยมัน มีอะไรเยอะไหมมีสถานที่มีอะไรเยอะไหม ถ้ามันไม่มีอะไรเยอะมากเลยเนี่ยถึงจะวาดไซส์ใหญ่หน่อยก็อาจจะคิดราคาไม่สูงนะ ราคาสูงมันขึ้นอยู่ว่ามันมีอะไรในภาพเยอะไหม รูปนี้เป็นรูปที่ผมว่าละเอียดสุดนะในชีวิตผมนะ คือเดี๋ยวนี้ ผมอันนี้ผมวาดตอนสมัยเรียนนะ
อุ้ยแต่ถ้าเกิดว่ามันละเอียดขนาดนี้บวกกับขนาดภาพด้วยที่มันใหญ่หนูว่าราคาเป็นแสนหนูว่ามันก็ไม่แพงนะ พวกงานละเอียดมากเลยโหรายละเอียดมันเยอะด้วยอะไรเงี้ยต้องใช้ความประณีตในการวาดสูงมาก แล้วถ้าวาดดรออิ่งประมาณนี้นี่คิดเท่าไหร่เหรอคะ
อ๋อคิดราคาอยู่ที่6,000 บาท กี่บาท
เป็น6,000 บาทต่อรูป แต่เป็นอย่างนี้
ครับ6,000 บาท
จริงๆแล้วนอกจากศิลปะแล้วนี่พี่ยังเล่นหมากล้อมเก่งด้วย
ใช่ครับผม
ใช่ไหม
นอกจากวาดรูปเนี่ยผมเก่งวาดเล่นหมากล้อมเก่งนะในชีวิตผมเนี่ยทำอะไรอย่างอื่นเนี่ยไม่ค่อยเก่งเลยนอกจากวาดรูปกับเล่นหมากล้อมผมรู้สึกว่าหมากล้อมเนี่ยก็มีส่วนที่ว่าใกล้เคียงกับการวาดรูปนะในเรื่องของว่าการวาดรูปเนี่ยคือการที่เรา เอาเส้นเข้าไปล้อมพื้นที่ในกระดาษเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ต้องการนะส่วนหมากล้อมเนี่ยคือการเอาตัวหมากไปวางบนกระดานเพื่อให้เกิดพื้นที่ที่ต้องการเหมือนกันผมเลยคิดว่ามันมีจุดเหมือนร่องกัน ผมก็คิดเลยว่าเป็นสาเหตุทำให้ว่า ผมมาสามารถเล่นหมากล้อมได้ทั้งที่ว่าไม่เคยมีใครสอนมาก่อนผมก็คิดว่ามีส่วนที่ใกล้เคียงกันแล้วก็ไม่ได้ไปให้ใครสอนด้วยนะหัดเล่นเองหัด เล่นเองโดยการศึกษาจากตำราที่ในห้องสมุดเขามีให้นะ ผมสงสัยตัวเองมากเลย ตามปกติแล้วคนเล่นหมากล้อมเก่งเนี่ยเขาต้องสติปัญญาสูงนะฮะเพราะมันต้องคิดเยอะมันมีวิธีการเยอะมากๆฮะมันมีหลักการมีอะไรเยอะมากดังนั้นคนที่เล่นหมากล้อมได้เนี่ยสติปัญญาสูง ผมสงสัยว่าทำไมผมไม่เก่งเฉพาะหมากล้อมนะผมไม่เก่งอย่างอื่นเลยนอกจาก เรื่องด้านสติปัญญานะมีแต่วาดรูปหมากล้อมนั่นแหละที่ผมเก่ง ผมสงสัย แต่ว่าผมคิดว่ามันก็ถือว่า เหมือน อาจจะไม่ว่าเป็นพรสวรรค์ก็ได้นะคือพรสวรรค์คือว่าเหมือนเรามีอะไรบางอย่างเพื่อมากล่อมเกลาเราอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าอันนี้ก็ดีนะมันเหมือนเป็นการแบบเสริมสติปัญญาเราไปด้วยอีกทีนึง
ใช่ครับแล้วว่ามันมีส่วนทำให้การวาดรูปของผมเนี่ย มันละเอียดอะไรอย่างเงี้ย มีสมาธิ
พอมีสมาธิแล้วทำอะไรได้เยอะเลย
แต่ช่วงหลังผมก็เล่นหมากล้อมน้อยลงนะเพราะทุ่มเทกับงานวาดรูปมากเลย
อยากให้พี่เจมส์ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยค่ะเผื่อว่ามีใครสนใจ อยากจะจ้างรูปวาดอะไรแบบนี้
ผมก็มี IG ครับ ชื่อว่า โฮเซกิริวเซครับ IG ชื่อนี้ครับ
เดี๋ยวแปะไว้ข้างล่างนี้ให้นะครับ
แล้วก็ เบอร์โทร 0984971201 ครับ
เห็นว่าอันนี้พี่รับสอนวาดรูปด้วยก็คือสอนวาดรูปอยู่ที่ไหนคะ
ผมก็ รับส่วนตัวทำที่บ้านครับใครอยากเรียนตัวต่อตัวก็รับสอนนะหรือว่าจะให้ไปสอนที่บ้านเขาก็ได้หรือสถานที่ไหนก็ได้ครับก็อยากให้ไปสอน ส่วนใหญ่จะรับสอนตัวต่อตัว
ก็คือสามารถติดต่อได้ทางไหนบ้างถ้าจะไปเรียนวาดรูป
ได้ทางเบอร์โทรได้เลยครับ
ข้างล่างนี้นะครับ
0984971201 ครับ
ค่ะหลังจากที่เราได้พูดคุยกับพี่เจมส์กันมาพอสมควรแล้วพี่เจมส์เนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนของวัยรุ่นคนรุ่นใหม่ที่ไม่ได้นำเวลาว่างไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งอบายมุขไปเล่นเกมไปกินเหล้าสูบบุหรี่แต่ว่า เขาได้เอาเวลาว่างเนี่ยไปใช้ประโยชน์สร้างประโยชน์ให้กับตัวเองเล่นมาร้องวาดรูปแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยได้สร้างรายได้ให้กับตัวเองถึงล่าสุดนี่ที่หนูรู้มาคือขายงานได้เป็นแสนเลย ครับเดี๋ยวเราไปพบกันกับช่วงหน้า Art Show by คงชลัช ลิ้มตระกูลไปกันเลย
วันนี้ผมจะเป็นคนสาธิตวาดให้ดูครับ ส่วนวันนี้ก็เป็นนางแบบที่มานั่งให้ผมวาด เดี๋ยวจะสาธิตสไตล์การวาดแบบลงเงาให้ดูครับว่าเป็นยังไง
นี่ค่ะ
น้องที่มาเป็น น้องๆที่มาเรียนศิลปะที่ ติวเตอร์ Art Step ครับ ที่ตรงพญาไท ทีนี้น้องๆเขากำลัง สอบเข้าเตรียมสอบเข้าจิตรกรรม ทีนี้ผม เราจะสาธิตเกี่ยวกับการวาด portrait ให้ดูครับ
น้องๆก็เลยมาได้เรียนรู้ด้วย
ให้น้องมาเรียนรู้ได้ด้วย
นี้
ผม เสร็จแล้ว
โอ้ สวยอ่ะ สวยมาก อันนี้นะคะก็คือรูปวาดที่เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ยังไงหนูก็ต้องขอขอบคุณพี่เจมส์ก่อนเลยนะคะที่วาดรูปให้หนูสวยมากเลย แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งที่ต้องขอบคุณก็คือน้องๆนักเรียนอาร์ตสเต็ปของพี่เจมส์นะคะที่มาร่วมให้กำลังใจแล้วก็มานั่งชมการสาธิตการวาดภาพของพี่เจมส์ด้วยค่ะ มาถ่ายรูปกันเร็ว
อีกรูปหนึ่งด้วยนะคะ
เทปนี้เราก็ได้มา2รูปเลย และสำหรับ Art Show EP นี้เราก็ได้รับรูปจากพี่เจมส์มาทั้งหมด2รูปด้วยกัน สำหรับ Art Show EP ถัดไปเราจะแนะนำใครมาให้ทุกคนได้ร่วมรู้จักกันอย่าลืมติดตามชมรายการ Artshows By KURplus ทางช่องสถานีวิทยุมก.ทุกวันเสาร์เวลาเที่ยงครึ่งจนถึงเที่ยง 55ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อืมใช่ครับ
รายการ Artshows By KURplus นี้เราอยู่กันที่วัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะเราจะพาทุกคนไปร่วมพูดคุยทำความรู้จักกับคนทำงานในแวดวงการศิลปะไปกันเลย
คือไองาน mixed media เนี่ย เวลาเราวางงานไปเนี่ยเราวางไอ้พวกนี้ไปเนี่ย คือไม่ใช่ จับพลัดจับผลูเราก็วางไปเลยนึกออกปะคือมันไม่ได้ มันมีจังหวะของมันนะ คือจริงๆบางคนอาจจะรู้สึกก็วางไปได้เลยก็วางไปมันก็ไม่หรอกมันจะเห็นเองถ้าเราทำอ่ะเราจะเห็นเองว่า จังหวะของมันอ่ะ จังหวะของงานเนี่ยที่เราวางไม่ว่าเราจะวางฝาวางกระดุมวางเนี่ยเศษเหล็กเศษอะไรเงี้ยสปริงเนี่ย มันมีจังหวะของมัน